แต่นี่มันมันวางยากนี้
ตัวเล็ก อ่ะตัวเล็กของพี่ลีพี่ลีพอยังจับได้นะถ้าตัวใหญ่ๆเกินมัน
อ่าพอพอได้น้ำหนัก balance นะคิดไหมครับ เนี่ยว่าเจ็บประมาณนี้
อืม
ไอ้โยนลงให้ดู นะครับ มันโยนได้ลงได้เหมือนกันเดี๋ยว
อืม
เทคนิคการโยนนั่นนะถ้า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 มันนี่สำหรับเรานะเราว่ามันไม่ โยนมันไม่ก่อยชั่วไม่งั้นเราจับปะนี่
อืม พี่ลี
พอเดี๋ยวเราเราให้โยนได้ก่อนนะปะนี่
อ่ะ
พอเราจับปะนี่นะครับพอเราโยนดีดมันจะปีมันจะดีด
ปีกมันจะดีด
อ่าดีดซึ่งทำไมว่ามันเทียบตรงในกันเดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักนี่ครับพี่น้อย
ปีกมันจะดีด อ่ะ
อ่า
พี่ลีชอบจับแบบนู้นนะแล้วแต่ความชอบนะ
แต่ถ้าเราจับปะนี่จับปะนี่นะครับจับปะนี่ก็เลยแต่เราไอ้ไอ้นี่มัน แบบต้นตัวนะครับเราไม่ได้จับปีกไปหนูเราไม่จับไปหนู
เออ เพราะว่าแขนพี่ลีมัน
อ่า
แขนพี่ลีสั้นค่ะทุกคน
เราจับจับ เราจับจับปะนี่มากกว่า
อ่ะ
แต่เราโยนในตรงนี้ครับ นี่มันจะลงไปแบบว่าธรรมชาติของมันเลยเราจะดูว่าหัวน้ำหนักมันประมาณไหนนะครับ
อ่ะ อ่ะเอา
ไว้นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาลีร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้ อ่าเนื่องจากมีคนคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นคอมเมนต์ให้ดูนะคะ มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าช่วยจับปีกนะคะ มาคอมเมนต์ในคลิปว่าวควายตัวเล็กนะคะ ตัวสีฟ้านี้ ช่วยจับปีกทั้งสองข้างแล้วโยนให้ดูหน่อยว่า หัวมันทิ่มลงประมาณไหน อ่าหลังจากใส่เอกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาลองโยนให้ดู แต่ขอพูดเรื่องนี้ก่อนนะคะ ไอ้ว่าวควายตัวใหญ่ก็เคยมีคนคอมเมนต์มานะคะ ว่าให้จับปีก มันจับปีกไม่ได้นะคะทุกคน มันปีกมันใหญ่นะคะ การจับปีกอ่ะ มันก็อยู่ที่ตัวของคนจับแล้วก็ปีกด้วยนะคะ ว่าว่าวควายมันใหญ่ขนาดไหน อันนี้ปีก อ่าร้อยห้าสิบนะ ความความยาว แล้วมันก็ ค่อนข้างจะใหญ่ เดี๋ยวพี่ลีลองจับให้ดูหน่อยนะ พี่ลีที่เป็นคนตัวเล็กนะคะ แขนก็สั้นๆนะทุกคน เวลาจับมันจะจับยากนะ ก็เลยไม่ได้จับให้ดู มันก็จะลำบาก พี่ลีก็จะเนี่ยถ้าจับแบบนั้น อ่ะพี่ลีลองโยนนี้ ถ้าจับแบบนั้น เนี่ยพี่ลีจับไม่ได้นะคะ มัน มันยังไงพี่มันจับไม่ได้อะอ่ะลองทำให้ดู
จับประมาณนี้
จับประมาณนี้อ่ะลองโยนนี้ มันก็ติดไอ้หัวไงทุกคนเห็นไหม มันต้องมาอยู่
มาโยนกับมันไม่ได้อันแต่โยนปะเนียนคือ
อ่ะ อ่า ถ้าพี่ลีจับตรงหัว
ที่
พี่ลีลองจับนี่มันไม่ถึง
ที่ ที่ก็จับก็ยากเลยว่ามันเชือดประมาณไหนอ่ะ
อืม
การจับ
เออ จับแค่ให้มันเชิดประมาณไหน แต่โยนลงมันโยนไม่ได้นะทุกคน มันมันก็จะติดตรงนั้น อ่ะ ลองดูดิ
ก็เชือดประมาณนี้
เออ หัวเชิดประมาณนี้ อ่ะ ดูแค่นี้
เดี๋ยวเราจะโยนอะไร
แต่ถ้าพี่ลีโยนพี่ลีจะโยนแบบนี้นะคะ
มาโยนอะไรเลยว่าน้ำหนักมัน เต็มประมาณนั้นนะ
อ่ะ ตัวใหญ่ เอาดูตัวใหญ่ก่อนนะ เขาถามมาในตัวเล็กแหละ เอาใหม่ เอาใหม่ ถ่ายให้ตรงๆก่อน
คือเชือดเลยเดียวเชือดประมาณนั้นเลยเดียวซึ่งนี่เวลาโยนมันเต็มประมาณนี้น้ำหนัก
เห็นไหมคะ
หัวปัก
เอาอีกทีหนึ่ง หัวมันจะทิ่มลงแบบนั้นนะคะ ทุกคน หัวมันคือทางนู้นนะคะ ทางทางหงอนนะนะเรียกว่าหัว ไอ้ทางหน้าเนี่ยเรียกว่าไม่ได้หัวนะเป็นหน้าเป็นหน้า
นี่คือความความเชื่อประมาณนี้
อ่า ความเชิดประมาณนี้ โอเค
ยามกันแล้วเราเกี้ยนกัน
อ่า พี่หลีแขนสั้นนะคะ ก็จะจับได้ประมาณนี้ มีคนมาคอมเมนต์ว่าทำไมต้องไปจับตรงนั้นทำไมไม่จับปีกสองข้างแล้วก็โยนวางนะวางไม่ได้นะคะ
มันลำบาก
มันลำบากแขนพี่หลีนะคะ แต่คนที่เขาเป็นเซียนว่าวจริงๆอ่ะเขาเขาไม่มาคำนวณแบบนี้แล้วทุกคน
เขารู้อยู่แล้ว
เออเขาดูดูแค่จับจับเขาก็รู้เลยนะ หมายถึงอาจารย์ที่เก่งๆอ่ะนะ
เขารู้อยู่แล้วว่าว่าตัวประมาณนี้ได้เองประมาณไหนบอกไอ้รวมกันเล่าตรงเนี้ย
เออ อืม
มันมันมันทำกันหมดเลย
อ่า ช่วงการเหลาอะไรก็สำคัญนะ
เรื่องวาว มันทำกันหมดคือจากแต่เขาเลยตรงนี้ จากเขานี่ ก้องเขาเอ่อก้องเจียนวาวจริงๆมันจะเหล็กว่านี้ตรงนี้ก่อน ที่วาวแข็งกัน
เออ จากประสบการณ์ที่เราไปเห็นมา
ไอ้ตัวนี้เหล็ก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 ว่านี้นิดนึง
อ่า
พอตรงนี้เหล็กมันจะทำให้เบา
อืม
แต่ถ้าเราตรงนี้เราเล่าไว้นะไง ถ้าเราเล่าไว้ทีตรงนี้ไงใช่ไหม วาวมันจะกินกินเองเยอะ
อืม
อืมซึ่งก็ ก้องเจียนวาวที่ผมไปดูนะครับตรงนี้เหล็กเหล็กมาเลยครับส่วนตรงนี้เหล็กเหล็กเหล็ก คือบางอ่ะพวกนายบางให้เบาให้เบาที่สุด
อืม
ถึงวัวจะมันจะไม่กินเองเยอะ
อืม
ซึ่งมาส่วนตรงนี้ตรงนี้นะ โค้งโค้งมัน ตรงนี้ก็เหล็กเหล็กขึ้นมาตรงนี้นะมาจากนิดกับซึ่งตรงนี้ก็นะ ซึ่งวัวก็ไม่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 เยอะครับ
อืม
เรามาดูตัวนี้กัน
นั่นแหละจากที่เราดูจากอ่า
ให้ที่เราซื้อกล้องมาถึงเราอยู่กล้องเพื่อนๆกัน
อาจารย์นะ อ่า ดูของอาจารย์อาจารย์หลายๆคนแต่เราไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
เหล็ก อ่าต้นมาตรงนี้เหล็กไป นี่กล้องปีนี้คนกลางใหญ่เลย
อืม ของพี่หลีนี่จะยังใหญ่นะแต่แต่จริง
อ่า
ๆ แล้วของเซียนเซียนหลาย ๆ คนแล้วเขาทำเล็ก
อ่าเหล็กเหล็กอันนี้เหล็ก
อ่า
เหล็กพอเวลาเราเราเราเขาเนี่ยครับ มันจะไม่ดันปีก
อืม
แต่ถ้ามันหนา ถ้าตรงนี้เดี๋ยวถ้ามันใหญ่เดี๋ยว แต่ก่อนเราตั้งวาวไม่ไม่เป็นที่นะเหล็กๆที่เราตั้งตรงนี้ใหญ่ถึงเราอ่ะ ทำไมพองอเขามาแล้วนะครับ งอเขามาแล้วใส่ปีกเราเสียทรง อ่าซึ่งเนี้ยพอเราได้ไปเห็นได้ไปดูของเซียนวาวนะครับไล่ๆกัน ที่เขาทำนึกว่าเรามาทำ ตรงนี้เขาล้อไว้เหล็กนะครับ ล้อไว้เหล็กล้อไว้บางไอ้เหล็กซึ่งไอ้นวลพอเวลาเราเขามาแบบนี้นะครับปีกนี้จะไม่เสียทรงเลยมันจะอยู่ในรูปลักษณะของมันเลย
อืมมันจะไม่ดันปีกนะคะ
มันจะไม่ดันปีก อ่า
อ่า นั่นแหละ จากที่เราไปดูหลายๆเอ่อหลาย ๆ อาจารย์นะ ที่ว่าเรื่องจับโยนเนี่ย อาจารย์บางคนเขาไม่ได้จับโยนเลยนะทุกคน เขาแค่ดูเฉยๆ
นี่
จับเฉยๆ ไม่ได้โยนไม่ได้อะไร เขาก็เขาก็รู้เลยนะคะ
นี่ครับ
ว่าว่ามันอยู่ลักษณะยังไง
เหมือนกันแล้วเดี๋ยวเราเห็นไหมเดี๋ยวตัวตัวนี้ตัวเล็กเนี่ยวัวเชือดประมาณนี้ครับพอจับแล้ว
อ่า อ่ะ
นะครับ
หัวจะช่วยประมาณนี้อ่ะ แล้วลองวางดู
แล้วก็
ลองวาง ลองวางทั้งปีกแบบนั้นเลย ลองวาง ลองวางทั้งแบบนั้นเลย อ่ะ ลองวางดู
นะครับ
มันจะทิ่มลงแบบนั้น อ่ะ วางอีกที
ตัวเล็กมันก็ว่างได้ครับแต่ตัวนี้มันมันมันว่างยากนิด
อ่าตัวตัวเล็ก อ่า ตัวเล็กของพี่หลี พี่หลีพอยังจับได้นะ ถ้าตัวใหญ่ๆเกินมัน
อ่าพอพอได้น้ำหนัก balance นะคิดไหมครับ เนี่ยวัวเชือดประมาณนี้
อืม
ไอ้ไอ้โยนลงไงดู นะครับ มันโยนได้ลงได้เหมือนกันแต่
อืม
เทคนิคการโยนนั้นนะถ้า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 มันนี่สำหรับเรานะเราว่ามันไม่ โยนมันไม่ก่อยชั่วไม่งั้นเราจับอันนี้
อืม พี่ลี
พอเดี๋ยวเราเราไอ้โยนได้ก่อนนะอันนี้
อ่ะ
พอเราจับอันนี้นะครับพอเราโยนดีมันจะปีมันจะดีด
ปีกมันจะดีด
อ่าดีตึงตามหมายว่ามันเรียกตรงในกันเดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักนี่ครับเห็นไหม
ปีกมันจะดีด อ่ะ
อ่า
พี่ลีชอบจับแบบนู้นนะแล้วแต่ความชอบนะ
แต่ถ้าเราจับอันนี้จับอันนี้นะครับจับอันนี้ก็เลยแต่เราไอ้ไอ้นี่มัน แบบต้นตัวนะครับเราไม่ได้จับปีกไปหนูเราไม่จับไปหนู
เออ เพราะว่าแขนพี่ลีมัน
อ่า
แขนพี่ลีสั้นค่ะทุกคน
เราจับจับ อ่าเราจับจับอันนี้มากกว่า
อ่ะ
แต่เราโยนในตรงนี้ครับ นี่มันจะลงไปแบบว่าธรรมชาติของมันเลยเราจะดูว่าหัวน้ำหนักมันประมาณไหนนะครับ
อ่ะ อ่ะเอาเอาอีกทีหนึ่ง
อ่า
แขนพี่ลีสั้นนะคะทุกคนเนาะ
กับการ การจับปีกกับที่เราโยนมันนี่ มันก็ไม่ต่างกับไม่ต่างกัน
อืม
ไม่ต่างกับเห็นไหมโยนลงวันนี้มันจะลงแบบฟ้ามากกว่ากับที่เราจับปีก
ลงหัวนะครับ
เดี๋ยวเราจับปีกให้ดูนึงเราโยนได้กับที่เราเนี่ยครับ
อันนู้นปีกมันจะ
เห็นไหมมันเกิดการไปว่ามัน
ปีกมันจะดีด
อ่าดี
อืมแล้ว
ซึ่ง ซึ่งการลงของวัวเราก็มันมองเลยไม่ชัดเจนนะครับ
ในส่วนตัวเราเราคิดว่าไม่มีอะไรถูกผิดนะ ลองทำดูแล้วแต่ความชอบ
ได้ได้ทั้งสองอย่างเลยครับ
ได้ทั้งสองอย่างค่ะ แต่คนที่แขนยาวๆจับปีกมันก็โอเค
แต่วัวนี่วาวนี่ตายนักเกินไปก็ไม่ได้นะครับเอก
อืม
ต้องไปวางเลย นักนักนักเกินไปก็ไม่ได้
อืม
ต้องเอาเอาพอดีเลยนะครับวาวแต่ละตัวเอกเอกเอกฉายได้ บางตัวก็รวมกันได้เพราะมันมันทาวกันนะแต่ว่าบางตัวก็รวมกันไม่ได้นะครับ
แอกนะคะ ส่วนที่เป็นแอกเนี่ย
อืมเราทำทำทำเฉพาะตัวเลย
มันทำก็ต้องทำของใครของมัน ทำเฉพาะตัวไปเลย แต่ถ้า
มันใช้รวมกันได้ครับแต่ว่าต้องวาวที่ว่าน้ำหนักกับตัวอะไรก็มันโอเคกันใกล้เคียง
อ่ะ อืม ถ้าสัดส่วนว่าวเท่ากันแอกก็ใส่รวมกันได้
ใช่ อืม
ถ้าสัดส่วนว่าวไม่เท่ากันก็ใส่รวมกันไม่ได้ อ่ะพี่ลีลองโยนอีกสักทีอ่ะ โยน โยนทั้งสองตัว ตัวละ ตัวละสองครั้งอ่ะ
เอาโยนมันบือ
โยนแบบนั่นแหละ อย่างละครั้งอ่ะ
จับปีก
อ่ะ จับปีกก่อน อ่ะ จับปีกก่อน
หัวเจิดประมาณนี้นะครับ นี่ครับ หัวเจิดประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ จะชัดแล้วนะคะทุกคน เอาต่อไปเป็น
โยนโยนแบบจับบัวนะครับ
อืม
จับบัวเอามือมือนึงจับตรงนี้นะครับ จับปีกไปนี่ครับ มือนึงต้องจับตรงนี้ประกอบกันนะครับไม่ใช่ว่าถือไปนี่นะครับอย่าถือไปนี่มือนึงต้องประกอบตรงนี้ด้วยกัน
อืม อ่ะ ลองวางลงแบบนั้น
ครับ
เอาด้านข้างดูอ่ะ
อ่าครับต้องปล่อยลงมาเลยครับ
อ่า ด้านข้างจะเห็นชัดกว่านะ อ่ะ เอาด้านข้างอีกสักทีพี่ ลองจับสองข้างแล้วก็เอาด้านข้างดู
อ่าครับ หัวเจิดประมาณนี้นะครับเอ๊ะอะไรยังครับหัวเจิดประมาณนี้
อืม
อ่าครับต้องโยนลง มันจะมีการดีดปีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันทำให้หัวเสียทรงนะครับ
อืมแต่พี่ลีชอบแบบของพี่ลี อ่ะ แบบของพี่ลีอีกสักที
แต่เราจะนัดแบบนี้มากกว่านะครับ
อ่ะประคอง
จับตัวนี้
ประคอง ประคองที่คอไว้ด้วย
อ่าซึ่งเอาเอามือนี่กดหัวลงไปเลย
อ่า
กดไปก็คือมันนักมันใจมันนักอยู่ ปล่อยลงมาเลยครับ
อ่า โอเค เอาตัว ลองตัวใหญ่อีกสักทีพี่ เอาตัวใหญ่ให้อีกสักที เอาด้านข้างหันให้ดูด้านข้าง เมื่อกี้ดูด้านหน้าไปแล้วดูข้างๆดู
ตรงนี้มันคนกลางจะจับอย่างนี้นะครับมันโน้นกันโน้น หัวเชือกก็ประมาณนี้นะครับ
อืม
จะปล่อยลงมา ทำไมครับ
มันดีดอ่ะเอาลองแบบที่พี่ลี เอาด้านข้างแบบของพี่ลีใช่พี่ลีถ้าของพี่ลีพี่ลีทำแบบนี้
นี่นะครับอันนี้เรามือนึงมือในตอนนี้จับนี่นะครับ บางคนไม่เจืองบางคนเจียงมือนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันโยนอย่างนี้เราเจียงมือนี้
พี่ลีถนัดซ้ายค่ะเอา
ไม่ยังครับ
นั่นแหละทุกอย่างมันอยู่ที่ความถนัดเอาอีกสักทีที่พี่
เดี๋ยวไอ้เอ็กนี่เบาตะกี้นะครับไอ้นักกว่านี้ตะกี้ก่อน
เอกตัวนี้ว่าวควายตัวนี้มันค่อนข้างเบานะ
อ่าเบา พอไอ้นักกว่านี้ตะกี้ อะไรวะเวลาประมาณลงประมาณนั้น อย่างลงอย่างอย่างอย่างนั้นเลยต้องให้ลง ทีมมากกว่านี้เลยแบบน้อยเลยเดียว
อืม ต้องให้หนักหัวนิดนึงเอาตัวนั้นอีกสักทีอ่ะ
นักน้อยได้ประมาณ
ไม่เป็นไรเอาหลายๆทีก็ได้
นี้มันเบาเองมันเบา ว่าเออเหมือนกันแล้วกับ ไกลๆกันนะครับ
อืม อ่ะลองจับ
นี่กับความเชื่อของวัวพอเราจับแล้วเนี่ยครับอะไรยัง
เอาขึ้นให้สูงกว่านี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลย
มันติดพุงวิลีนะ
นี่แล้ว ทีนี้กัน
อ่ะติดแอกกันเอาเอาวางลงดู มัน
นี่กับความเจือด
มันไม่ได้มันต้องมันต้องเขมวพุง
อะไรครับ
เอา โอเค เอาแบบที่พี่ลีชอบอีกสักทีอ่ะจบคลิปแล้ว
มันนายวะกับถ้ามันนี่ครับมันเราไม่ต้องมาเก่งตัวคือปล่อยไปธรรมชาติไปเลยนะครับ
อืมไม่ต้องเกรงตัวปล่อยแบบธรรมชาติก็ประมาณนี้แล้วแต่ความชอบค่ะของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะมีคนคอมเมนต์เข้ามาก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะคะเดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะคนที่เขาคอมเมนต์มาเขาบอกว่า
อะไรนะไม่ต้องมาเก่งตัว
อยากรู้ว่า สายชุงติดหน้าประมาณไหนหรือความหมายก็คือสายชุงยักหน้าประมาณไหนนะ เนี่ย คือยังไงพี่ สายชุงจะอยู่ประมาณนี้นะ มันบอกไม่ถูกอะทุกคน
นี่
ว่าวแต่ละตัวสายชุงความการมัดสายชุงมันก็จะไม่เท่ากันนะ ประมาณนี้นะ
แต่ถ้ามัน ถ้าเราอยากหน้าไปเลย อยากหน้าประมาณนี้มันจะซ้ายดีครับ
อยากประมาณยักษ์ประมาณนี้จะสายดีนะ
อ่า
แต่สายให้อยู่ไกลๆเนี่ยประมาณนี้
มันซ้ายดีเอาแบบนี้แล้วเนาะ
แดดมันส่องมันมืดๆเหรอพี่แบบเมื่อกี้เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นชัดอยู่
อยู่เจี๊ยบมัน
เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ สายชุงประมาณนี้นะคะ เพิ่มให้อีกนิดนึงเนาะเมื่อกี้อ่านคอมเมนต์ยังไม่จบคอมเมนต์บอกว่าช่วยจับปีกทั้งสองข้างให้ดูหน่อยว่าสายเชิดประ หัวเชิดประมาณไหนแล้วก็ กับสายชุง ว่า ติดหน้าประมาณไหน ความหมายก็น่าจะหมายความว่า
อยากหน้า
ยักหน้าประมาณไหนนะ ในภาษาของพี่หลีคือยักหน้าประมาณไหน
อยากหน้าอยากหลังของเราเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หลีน้องถ่ายไกลๆตรงนี้อ่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะทุกคน ประมาณนี้นะ
แต่มานี้ว่ามันจะได้
อืม
ได้ดี
สายชุงของพี่หลีสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ
นี่ก็ตื้อได้ต่างๆเลย
เวลาถือดูด้านข้างประมาณนี้ เห็นไหมคะ สายชุงก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เห็นชัดแล้วนะคะ
แต่เราดึงมันอยากล้างมาเนี่ย
อืม
วาวเนี่ย แต่ถ้าอยากอยากล้างไว้อยากวันนี้มันขึ้นไม่รอดนะวาว
อืม
อ่า
อยากล้างแรงไม่ได้
อยากล้างแรงไม่ได้นี่มันขึ้นไม่รอดขึ้นไม่รอด
ถ้ามาหลังเกินไม่ได้ ต้องไปหน้า อ่ะ โอเคประมาณนี้
เอา
ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดก็
เอาอยู่ อยู่หน้าประมาณนี้ครับได้จงตรงนี้มันเลื่อนได้ตลอด
ลองทำดูค่ะ ลองทำดู ของพี่ลีประมาณนี้
เลื่อนปรับไปเลย
ฉันก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้เห็นชัดๆนะ ประมาณนี้
อันนี้ประมาณนี้
อืม นั่นแหละ โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็แค่นี้
ไม่ใช่ว่าอยากหน้าจนเกินไปได้จนเกินไปหมากเร่งได้ก็อยู่มันอยู่ลักษณะนี้ อยู่ลักษณะนี้มันหมากเกินนะครับนี่มัวมันจะ ควัน
อืม
เนี่ยครับมันจะเกวไปเกวมาหมากมันจะควัน
อ่าต้อง ต้องประมาณไหนอะ เอาให้ดีตรง
ต้องอยู่ประมาณนี้ครับอยู่ประมาณนี้ นี่ครับองศาอยู่ประมาณนี้ครับ
องศาประมาณนี้ อาจับเว้าให้ตรง
เราไปกลางนี่นี่ ขึ้นมาอยู่บนปีกเลย
ขึ้นไปอยู่บนปีกประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะทุกคน ก็แค่นี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ